เอาละฮะต้องติดตามต่อไปแล้วกันนะฮะโดยเฉพาะวันต่อๆไปอาจจะมีวันพรุ่งนี้วันเสาร์หรืออาทิตย์เกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ป้า ก็จะมีคลิปอย่างต่อเนื่องนะฮะอ่ะ
เขาน่าจะมี เขาน่าจะมีมาอีก
เบรกนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของความช่วยเหลือดีกว่าเป็นเคสของเด็กหญิงณวดีว่องประเสริฐอยู่ที่ศิริราชตึกเด็กอนันทมหิดลนะฮะชั้นหก
ครับผม นวดีว่องประเสริฐ อุ้ย แถวบ้านด้วย
ต้องการเลือดครับ เป็นเลือดกรุ๊ป O negative เพื่อที่จะใช้สำหรับการผ่าตัดด่วนเพราะว่า
โอ้โหนี่
น้องเนี่ยเป็นโรคไขสันหลังฝ่อของของเนโออะไรเอ้ยกรุ๊ปอะไร
ผมบี
อะ
ก็บี
กรุ๊ปบีเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ต่อให้ผมโอนก็ทีผมก็ทำไม่ได้ครับเจาะให้เลือดไม่ได้
อ๋อคนเจาะ
ผมผมให้เลือดไม่ได้ก็เคยจะไปให้เลือดอยู่รอบหนึ่งเขาก็ถามมีคำถามว่า ออกจากคุกมาตอนไหน
อ่าอ่า
สักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เพราะว่าเขาว่าเขาในบ้านไม่เห็นผมที่ผมเห็นนะที่ศิริราชเขาเขียนว่า เออต้อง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 สักครั้งล่าสุดอย่างน้อยให้มันเกินปีหนึ่งอะและเพิ่งสักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ย
คนที่มีรอย อ๋อ สักทุกที่แบบป้องกันการให้เลือดกลัวไหม
อืมมัน ไม่กลัวก็ถ้ากลัวแล้วจะไปให้ทำไมตอนนั้นอะพอดีเด็กแถวบ้านมันไอ้นี่ไง
อ๋อ สร้างกระแสหรือเปล่า
ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักผมเลยตอนนั้นไม่มีใครรู้จักผมเลย
สร้างกระแสหรือเปล่า อย่าเลยจริงๆ
เนี่ยเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยแหละคนเราถึงจะแบบว่าคนเราถึงจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากทำอะไรไงพี่เป็นเป็นแบบไอ้นี่กันนะ
อะไรอ๋อ บูเหรอ
โอ้
หมาที่บ้านชอบหอน หมาที่บ้านหอนอย่างงี้บู อย่างงี้ฮะทำไมอะไรวะไม่พูดเลยนะเว้ย
เปลี่ยนเรื่อง
ไม่พูดเลยนะเว้ยเขาแค่เป็นข่าวตอนกลางวันได้ดูหน่อยๆ
แล้ว
นะฮะอ่ะพูดถึงน้องนวดีนะฮะก็ไม่ได้บอกอายุนะกี่ขวบอะ
อืม
ใครที่พอจะมีเลือดนะฮะกรุ๊ปโอเนกาทีฟนะฮะช่วยหน่อยนะ
ครับผม
ติดต่อไปที่คุณน้อยหนานะครับเป็นญาติของเด็กหญิงนวดีก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอครับ
ครับผม และ
ศูนย์นะขึ้นหน้าจอ
ต่อต่อก่อนต่อก่อน
ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เก้า สอง เก้า แปด นะฮะผมเชื่อนะว่าพอมันผ่านทางหน้าจอทีวีหรืออาจจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กมันช่วยได้เร็ว
ครับผม แล้วพอใครไปทำมาแล้วก็ ลงเฟซเลยแชร์ต่อเลยว่าวันนี้ไปทำมาแล้วเผื่อคนที่เป็นเพื่อนเราในเฟซถามว่าอุ้ยไปทำอะไรมา
อ่า อืม
ก็จะได้บอกเขาได้ว่าวันนี้ไปให้เลือดมาตรงนี้มีคนเดือดร้อนเพราะว่ามันก็จะเป็นการกระจายข่าวอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวครับว่าใครจะบอกว่า
อืม ครับ สร้างเอ
ทำดีเอาหน้าเพราะว่าผมจะบอกให้อย่างที่คนสงสัยกันว่าถามว่าทำไมทำดีต้องถ่ายคลิปทำไมทำบุญทำทานต้องถ่ายคลิปอะไรเงี้ยที่หลายๆคนเขาชอบสงสัยกันไม่หลายคนหรอกมีบางคนเท่านั้นที่สงสัย
อ อืมอืม เออ
ผมบอกเลยว่าการทำตรงนี้การถ่ายคลิปตรงนี้ไม่ได้อยากเอาหน้าหรอกครับมันเป็นการต่อยอดคุณคิดแต่วันนี้คุณช่วยเขาไป สองพัน เขาอยู่ได้ทั้งชาติ
อืม
แต่คลิปของคุณเนี่ยที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คนที่ดูเนี่ยบางทีแวะผ่านมาสมมติเราไปช่วยคนตรงพระรามแปด
อืม
อ่ะคนนี้ผ่านมาเฮ้ยจำได้ว่ามีคนเดือดร้อนอยู่ใต้พระรามแปดไว้วนไปดูสักหน่อย
อืม
เนี่ยแหละจะเป็นการต่อยอดในการช่วยเหลือเขา
บางทีนะอันนี้อันนี้อย่าหาว่าผมอวยตัวเองนะอันนี้เคสจริง
ครับ
ทำให้ได้มาเจอเจอเพื่อนเก่าๆมีวันหนึ่งอันนี้แบบเหมือนพูดอวยไม่ใช่นะหลายปีก่อนละประมาณสักสามสี่ปีเราก็เราก็เป็นคนรักสัตว์นะเราขับรถอยู่บอกว่าบ่ายๆแล้ว
ครับ
เราก็ฟังสพเก้าหนึ่งไงเขาบอกใครที่อยากจะช่วยเหลือสุนัขโดนตีมาเงี้ยเราก็ ขอหลังไมค์คือไม่ไม่เอาหน้าไมค์นะ
ครับ
ก็บริจาคตอนนั้นพอจะมีเงินใช่ไหมเออช่วยบริจาค สองพัน แล้วก็หลังไมค์บอกว่า ดีเจประกาศ ชื่อเราออกไปบอกเนี่ยคุณประเสริฐบริจาค สองพัน นะ
ครับ
ปุ๊บเพื่อนที่ไม่เคยเจอกันสิบกว่าปีโทรมาหาเฮ้ยเสิร์ช พี่เสียชื่อแกน่ะแล้วเอาเบอร์จากไหนเพื่อโอ้โหเห็นไหมเอฟเฟกต์ผมมือ
ตบมือครับ
สร้างกระแสไหมไม่ใช่
ใช่
คือว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันมันมันอิ่มเอมอะ
ครับ
นอกจากการที่เราได้ช่วยแล้วเราได้ผลไปได้อันนี้คือไม่ได้หวังประโยชน์นะเพื่อนที่ไม่เจอกันสิบสิบปีอะตอนนี้กลับมาคบกันกลับมาเจอเจอกันอันนี้เป็นผลที่มันได้มาจริง
ครับ ใช่ อย่างที่ผมบอกเลยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราทำออกไปแล้วเราแบบว่าใครจะมองเราสร้างพงสร้างภาพ
ช่างมันเราสุขใจพอ
ใช่อย่างที่บอกว่าต่อให้เราสร้างภาพจริงอ่ะภาพนั้นมีประโยชน์เราสร้างไปเลยหลายๆภาพมันเป็นภาพที่สวยงามไม่ใช่ภาพคลิปโป๊แชร์ลงเฟซไม่ใช่ภาพต่อยตีลงเฟซคุณไม่ต้องสนใจคำพูดคนพวกนี้ผมจะบอกให้ขึ้นพูดละขึ้น
อืม อืม อืมนะฮะ
พูดละขึ้นเลย
เออนะฮะ
มันเป็นการบั่นทอนกำลังใจคนอื่นในการทำดีเข้าใจป่ะการปิดทองหลังพระมันก็อาจเป็นเป็นเรื่องที่ปิดไปอ่ะปิดทองหลังพระทำดีปิดทองหลังพระมันก็ดีแต่ไอไอการที่เราไปช่วยอย่างเงี้ยช่วยคนที่มันเดือดร้อนอย่างเงี้ยบางทีมันปิดทองหลังพระไม่ได้เพราะว่ามันต้อง
ครับ อ่า อ่า ครับ เออ
ต้องใช้สื่อเนี่ยแชร์ในการช่วยเหลือออกไป
ช่วยช่วยกัน
มันต้องใช้สื่อเราจะไปช่วยคนเดียวคุณคุณมีเงินพอไหมที่จะ ช่วยเขาทั้งชีวิตอ่ะเป็นไปไม่ได้คุณต้องใช้สื่อสื่อสื่อ
อืม
คุณต้องใช้
ช่วยส่งไหม
คุณต้องใช้สื่อตรงเนี้ย
<laughs> อ่า
เป็นตัวกลางในการกระจายข่าวไม่งั้นจะมี
ให้เป็นประโยชน์ อืม
social network ไว้ทำไมมีไว้ดูคลิปต่อยกันเหรอ
อ่า
มีไว้ดูคลิปตบกันเหรอมันเนี่ยมีไว้ทำทำสิ่งดีๆเนี่ยแหละ
อ่า เออ อือนี่
พูดแล้วขึ้นขึ้นจริงๆเนี่ย
อ่าพูดแล้วคืนนะนะอ่ะฝากอีกทีแล้วกันนะฮะใครที่อยากจะช่วยเหลือน้องน้อยหนานะฮะเด็กหญิงนวดี
ครับผม ครับ
ว่องประเสริฐอ๋อชื่อน้อยหนาใช่ไหม
ครับ
ก็ถ้าคุณมีเลือดโอเนกาทีฟอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดกรุ๊ปอื่นก็ช่วยได้นะถ้าเป็นการบริจาคเกล็ดเลือด
เขาไม่ได้เขียนมาไงเขาไม่ได้เขียนมาผมก็ยังจะถามอยู่ว่าเราใช้เลือดกลุ่มอื่นไปแล้วเดี๋ยวเขาไปแลกเองได้หรือเปล่า
เออ คือคือเคยเห็น เขาไปทำเป็นเกล็ดเลือดอะไรเงี้ยเราไม่รู้ภาษาเกี่ยวกับเลือดเราไม่รู้นะฮะเอางี้เอาตามที่เขาต้องการก่อนแล้วกันถ้าคุณพอจะมีเลือดกรุ๊ปโอเนกาทีฟนะฮะให้ติดต่อไปที่
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก สอง
ครับ
เก้า สอง เก้า แปด นะฮะที่ คุณน้อยหนาอ๋อเป็นญาติของน้องนวดี
ถ้า ถ้าใครไม่มีหรือไม่ได้ไปทำหรือไม่ได้ไปบริจาคแต่ถ้าอยากจะช่วยก็แชร์คลิปไปก่อนก็ได้
ครับ ครับผม
แชร์คลิปไปก่อนเผื่อคนจะเห็นแล้วใช่ไหม
ครับ นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะเป็นโครงการใหม่ล่าสุดนะฮะของช่องซูเปอร์บันเทิงนะครับเพื่อปากท้องพี่น้องพิธีกรนะครับบางทีเราไม่ทราบนะครับว่าพิธีกรแต่ละคนเนี่ยเขาอดอยากปากแห้งบางครั้งเนี่ย
ใช่บางทีก็ไม่มีใครรู้เลยตังติดตัวมาเนี่ยยังไม่มีตังพอที่จะเติมน้ำมันเลย
รายได้ ราย คือต้องบอกว่า บางครั้งเนี่ยหลายคนไม่ทราบ รายได้อาจจะมาไม่ทันเงินเดือนออกช้าโดยเฉพาะบางรายการพิธีกรบางคนที่ทำงานด้วยกันได้เช็คก่อน ผม รถยนต์เราไม่ได้เติมน้ำครับเติมน้ำมัน
เอาใบเมื่อกี้มาดูอีกทีนี้ใบคิวงานพี่อะ วันหนึ่งมีงานเข้าแบบว่าโอ้โหเขาบอกทุกวันพฤหัสต้องทำงานเก้าชั่วโมงไปถ่ายรายการนี้ทีรายการนู้นทีเนี่ยแล้วมาบอกว่าขัดสนก็เมียน้อยเยอะอะ
ไม่ใช่ ขอขอตัดลม บางทีอะทำงานด้วยกันคุณคิดดูแล้วกันว่ามันสองมาตรฐานหรือเปล่า คนหนึ่งได้เช็คเต็มๆได้ก่อนแต่เราได้ช้า เดทด้วยบางที มันมันยุติธรรมไหม อยากให้รู้ว่าสังคม ไม่ต้องกลั่นแกล้งกันก็ได้ ว่าดิ พอเหรออ่ะจบจบรายการแล้วอ่ะอย่าลืมฮะขึ้นหน้าจอนะติดต่อมาได้โดยเฉพาะคำถามที่อยากจะฝากถึงเนนะก็จะหยิบมาพูดคุยกันนะฮะ Facebook on อันเนี้ยอะไรนะ
จบแล้ว ครับผม ครับ
facebook dot com slash เนดาว
เนี่ยครับผม ออน ทีวีครับผม
on tv นะฮะ สัปดาห์หน้า
ครับ
ไม่ได้ไปด้วยเสียดาย
ไหน
คือว่าเนี้ยติดงานจริงๆคือเนได้มีการไปถ่ายทำตอนพิเศษ
อ๋อ ที่ได้ครับผมที่วัดดาวและพระรามแปดครับ
ที่วัดดาว เกินได้ไหมไปไหนมาบ้าง
ก็อย่างแรกเราก็ไปไปวัด
ไปทำอะไรบ้าง อ่า
ไปวัดเอาเอาเอาเงินส่วนที่เป็นส่วนกำไรของการขายเสื้อซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายไปทำบุญที่วัดก่อน
โอ้โหดีจัง
จากนั้นก็ดู ดูชุมชนนิดหน่อยดูเด็กๆในวัดว่าเดี๋ยวนี้ในวัดดาวพัฒนาขึ้นแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า โดยเฉพาะมีทีมงานกระซิบมานะครับใครที่เคยมีปัญหาหรืออาจจะเป็นอาริกับเนนะครับพรุ่งนี้
ครับผม
สัปดาห์หน้าเราจะได้เห็นบ้านเนว่าอยู่ไหนนะครับจะได้ตามถึงที่นะครับผม
ผมไม่กลัวครับบ้านผมอยู่ใกล้สอนอ
อาริโอเค
นี่ก็ไปพูดนำร่องนะ
ทีมงาน ทีมงานบอกจบรายการได้แล้วหยุดหยุดเห่าได้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้หรอกเพราะไม่ได้ถ่ายบ้าน
ทีมงานบอกหยุดเห่าได้แล้วขอบคุณครับผมนะฮะอ้าวนี่เราสองคนลาไปก่อนนะฮะแล้วก็สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับสามทุ่ม
ไป จบง่ายๆอะ ครับผม
วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ